เจ็ดนาฬิกา เจ็ดโมงครึ่งนะฮะตามที่นัดไว้บอกว่าจะถึงที่ฐานประมาณสักหกโมงไม่เกินเจ็ดโมงตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะฮะ อ่าเป็งหนึ่งหนึ่ง เป็ง อ่าป๋านะครับป๋าบางแล้วก็ประดิษฐ์นะครับตอนนี้กำลัง นำเครื่องใส่เรือแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่วัดกาหลงวันนี้มีแข่งเรือที่วัดกาหลงนะฮะตอนนี้ก็เตรียม นะครับเอารถป๋า เอารถบังนิด นะครับป๋ามาลากนะตอนนี้ก็ถึงกันสามสี่สถานีแล้วนะครับเช้าเลยนะฮะเจ็ดโมง เจ็ดโมงสามสิบนาทีหรือเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่เจ็ดใช่ไหมวันที่แปดแล้ววันที่แปดนะครับวันอาทิตย์ที่แปด มาแล้วนะครับอีกหนึ่งคันลูกพี่มาแล้วเปงศูนย์หนึ่งมาแล้วนะครับตอนนี้ นัดหมายไว้เปงศูนย์หนึ่งมาแล้วนะครับมาถึงฐานแล้วหลังเปงแล้วนะครับตอนนี้กำลังถอยรถเข้านะครับมาแล้วอีกหนึ่งคันแต่ตอนนี้ก็มา เปงศูนย์หนึ่งเปงหนึ่งหนึ่ง เปงสองเจ็ดนะครับแล้วก็เปงสองศูนย์หนึ่งแล้วก็ป๋านะครับกำลังจะ นำเรือ เข้าสู่ ท้ายรถเราจะรถป๋าลากไปที่วัดนะฮะวันนี้ก็ กิจกรรมนะกิจกรรมบุญแข่งเรือที่วัดกาหลงวันนี้วันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหก สิบหกนะครับจุดอาสาสมัครจุดสภ.เปงก็ สนับสนุนเรื่องความปลอดภัยทางน้ำครับ นี่เปงศูนย์หนึ่งมาเมื่อกี้เปงหนึ่งหกเปงศูนย์หนึ่งมาแล้วเมื่อกี้เปงหนึ่งหกนะครับตอนนี้เปงศูนย์หนึ่งมาแล้ว นะครับตอนนี้ตอนนี้ อ่ะนะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยเลยนะฮะ
มาเลยครับทีมงานมาเลยครับ งานนะครับโดยคุณทัพพีเจริญวรชัยนะครับขอเสียงตบมือให้กับคุณทัพพีเจริญวรชัยด้วยนะครับ ครับก็กล่าวสวัสดี
นะครับผู้ที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ที่สองนำมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วผู้ที่สองมาแล้วนะครับตรงนี้ผู้ที่สองนะครับมาแล้ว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  เอาผู้ที่สามมาแล้วนะครับเพื่อนสมาชิกผู้ที่สามมาแล้วครับผู้ที่สามมาแล้วผู้ที่สามมาแล้ว วันนี้มีหลายรุ่นนะครับ ก็แข่งไปแล้วสี่ห้ารุ่น ยังเหลืออีกหลายรุ่นนะเพื่อนสมาชิก หลายไฟนะครับไฟละสี่ห้าคู่ นะตอนนี้ก็อาสาสมัครเป็นก็กำลัง standby อำนวยความสะดวกเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับการแข่งขันนะครับ นะครับ คุณก้องก็มาด้วยนะครับ คุณประดิษฐ์ก็มาครับ คุณประดิษฐ์ก็มา เพ็งสูงหนึ่งเพ็งสองหกทีมงานอาสาเพ็งนะครับเพ็งสองสี่ด้วย นี่ทีมงานอาสาสมัครหนองบ่อนะครับสนับสนุนเรืออีกหนึ่งลำอันนี้คู่ที่หกนะครับคู่ที่หกกำลังจะปล่อยตัวแล้วนะครับคู่ที่หกกำลังจะปล่อยตัวแล้วนะหลังจากที่ผ่านมาแล้ว มาแล้วนะครับคู่ที่หกนะครับออกมาแล้วปล่อยมาจากสนามเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้คู่ที่หกออกมาแล้วนะครับ สมาชิกคู่ที่หกมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้วแดงเลยน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน